เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนครับอยู่ผมอีกแล้วนะครับผมนะดีเจคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรเลยเองนะครับวันนี้ครับเราอยู่กันใน ID ที่3นะครับเป็น ID ที่เรียกได้ว่าพร้อมที่สุดนะครับสำหรับการเอาบินดุมาเล่นนะครับผมเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยแล้วก็มีตั๋วอยู่ประมาณนึงนะครับเดี๋ยวมาดูกันวันนี้นะครับเราจะใช้ตั๋วให้หมดเลยมาดูซิว่าบินดุจะออกมานั่นเองนะครับผมนะวิธีเช็คครับว่าทีมเราเนี่ยนะครับเหมาะกับบินดุไอตัวคนที่พูดนะครับมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับผมเนาะอย่างแรกเลยผมให้ดูที่เกียร์ก่อนครับเกียร์เนี่ย ขาดไม่ได้เลยก็คือปืนศักดิ์สิทธิ์คริสต์มาสครับกับอีกชิ้นหนึ่งก็คือชิ้นนี้นะครับผมนะเป็นหูฟังลีโอนาร์ดนะครับที่เราควรจะมีเป็นอันดับแรกเลยนะครับผมเนาะส่วนที่2นะครับผมนะที่ทีมเราเนี่ยพร้อมจริงๆนะครับก็คือเป็นตัวรอบข้างนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูตัวรอบข้างกันว่าเราจะใช้ตัวรอบข้างแบบไหนได้บ้างนั่นเองนะครับผมเนาะอย่างแรกเลยก็คือตัวรอบข้างที่เป็น skill ความสามารถเงือกสุดท้ายนะครับซึ่งผมมีเจมกับบาวช้างอยู่ช่วยยื้อได้แน่นอนครับ แล้วก็ไม่ใช่บาวช้างบาวฉลามพูดผิดนะครับแล้วก็จะเป็นบาเลียสมบูรณ์แบบ อยู่ไหนเอ่ย บาเลียสมบูรณ์แบบซึ่งผมก็มีนี่เลยหมูในอำเภอครับยมทูตเรียกได้ว่าผมมีตัวยื้อเนี่ย4ตัวเลยนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ยมทูตผมเป็น9ดาว max ด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็แน่นอนครับในเรื่องของการปั้น นะในเรื่องของการปั้นเราน่าจะมีกบ9ดาวอยู่เต็มที่นะครับนะหลายตัวเลยแล้วก็กบ hyper นะครับก็น่าจะมีพอนะครับดูโอ้กบ hyper คือเหลือเฟือ <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับถ้าเราได้บินดุมาเนี่ย ID นี้ก็จะกลายเป็น ID บินดุสายฟรีเรียกได้ว่า ID นี้ไม่เคยเติมนะครับเป็น ID รองผม ID 3เนาะไม่เคยเติมแล้วก็เป็นสายฟรีมาตลอดก่อนหน้านี้เราใช้เป็นตัวนี้ครับก็เป็นแนวทางของตัวบินมาอยู่แล้วนะครับผมเนาะแต่ว่าถ้าได้บินดุขึ้นมาเนี่ยก็จะเก่งขึ้นชัดเจนนั่นเองนะครับผมเนาะทางฝั่งของ Event Stage นะครับหรือว่า Stage วิ่งนะครับก็จะหมดวันนี้ 10 โมงเช้าเนาะซึ่งผมลงคลิปไปแล้วเนี่ยก็อาจจะหมดไปแล้วนะครับถ้าใครมาดูช่วงแบบสายๆนั่นเองนะครับผมเนาะก็จะแทนที่ด้วยเขาวงกตนั่นเองนะครับผมนะไปดูที่กาชากันเลย ตู้ยังอยู่อีกหลายวันนะครับผมเนาะ ID นี้มีทั้งหมด181ใบผมว่ามันต้องจั่วบินแสงมืดมาสักตัว2ตัวแหละนะครับผมว่าแล้วก็เราคาดหวังคือโคนี่พูดตัวนี้นั่นเองนะครับผมนับไปเลยฮะไม่ต้องพูดเยอะครับ180ใบแต่ใช้เวลาเปิดนาน <laughs> เราจะค่อยๆเปิดกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมเนาะส่วน ID อื่นๆเนี่ยนะครับ ID หลัก ID 2 ID 4เนี่ยนะครับผมเนาะเกียร์เนี่ยไม่ครบนะครับผมเนาะเกียร์ปืนศักดิ์สิทธิ์คริสต์มาสเนี่ยไม่มีแล้วก็พวกเงือกสุดท้ายกับบริสมบูรณ์แบบเนี่ยไม่ได้มีเยอะเท่า ID นี้นะครับ ID นี้เนี่ยเรียกได้ว่าพร้อมที่สุดแล้วสำหรับการได้บินดูมาแล้วสามารถปั้นขึ้นเป็น9ดาว max แล้วสามารถเล่นได้เลยนั่นเองนะครับผมนะ เดี๋ยวมาดูว่าบินตัวไหนนะครับจะโผล่มาบ้างนะครับใน180ตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะ นี่จริงๆแล้วตัวที่ผมไม่เคยรีวิวก็มีหลายตัวเหมือนกันนะครับหม้อบินเคยมีไหมเอ่ยหม้อบินเคยมีนะครับนะ เหมือนจะเป็น เบลล่าก็ไม่เคยมีตัวเอลลี่ช็อกโกแลตก็ไม่เคยมีนะครับ ตัวพูดก็ไม่เคยมีเนาะ ตัว หลายตัวเมอร์รี่ที่โยนไข่คริสต์มาสก็ยังไม่เคยมีเหมือนกันนะครับอ่ะโอเคมีเรียกได้ว่าหลายตัวครับที่ตัวบินที่ผมยังไม่เคยจับมารีวิวนั่นเองนะครับมาดูว่าวันนี้จะออกใครบ้างนะครับ30ตัวแรกมันยังเงียบอยู่ <laughs> มันยังไม่ออกตัวบินไม่ได้ตัวเดียวเลยนะครับมาเช็ค rate กันหน่อยซิว่าเอ้ยเห็นคนบอกว่าเฮ้ยมันออกดีแปลกๆอะไรเงี้ยนะครับมาดูซิว่าผมเปิดเนี่ยจะออกดีบ้างหรือเปล่า30ใบแรกก็ยังเงียบอยู่ครับ มาเหลืออีก150ใบครับมาดูว่า พูดจิ๋วออกปะ ตัวโคนี่พูดครับ โคนี่พูด โอ้โหอาทิน่าเจสสิก้าเมื่อก่อนถ้าได้แบบนี้นี่คือดีใจมากนะ สมัยก่อนตอนที่มันแบบมาแรกๆเนี่ยสำหรับสามเทพเนาะนะครับซุดอาทิน่าแล้วก็เอลิสนะครับก็ ใน2ตัวนั้นนะครับก็คือจะเป็นบาวซุดกับตัวอาทิน่าเจสสิก้าที่ค่อนข้างที่จะโกงมากในช่วงนั้นนะครับแต่ก็แบบโอ้ตั้งแต่ยุค hyper แรกๆอะนะครับก็หลายปีแล้วนะ5 หรือ 6 ปีมาแล้ว ไหนมาดูซิ บินรถศึกมาเลย เฮ้ยนี่เราแบบเราหมดไปเยอะแล้วนะเราหมดไปจะ50ใบแล้ว มันยังไม่ออกตัวบินที่เป็นแบบแสงมืดสักตัวเลยเหรอแม้แต่บินธาตุปกติที่เพิ่มโอกาส3ตัวนั้นก็ยังไม่มีเลยเหรอ นี่อันนี้การบิน ที่หาได้จาก stage ทั่วๆไปนะครับ ขอบินแสงมืดมาหน่อยเร็ว สักตัว เจมส์นักเวท นี่ถ้า180ใบไม่ได้บินที่แบบเป็นแสงมืดเลยสักตัวนี่คือผมหงอยแล้วบอกเลยคืองอมอะ งอมเลยนะถ้าเป็นอย่างนั้นอะ180ใบมันจะไม่ออกแสงมืดสักตัวเลยเหรอ โอ้โหเกือบดีใจโคนี่แฝด เหมือนโคนี่เมดไงคล้ายๆกันแต่ก็ไม่ใช่นะครับนะ น่ารักเหมือนกันครับน่ารักเหมือนกับไอตัวโคนี่เมดเลยโคนี่ฝาแฝดนะคล้ายๆกันเลยตัวละคร อย่างครับเรายังเหลืออีกเป็น100ใบ มันโอ้โหทหารยาไม <laughs> ไม่เอาสิ เอาตัวบินสิโอ้เห็นคนอื่นก็เปิดได้นี่คือแบบยิบยับเลยนะครับในกลุ่มในคอมเมนต์นะครับในแม้แต่ในกิลด์ผมเองนะครับผมแล้วก็แบบอวดกันเยอะแยะเลย เหลืออีก111ใบนะครับ111เลย ไม่หมดได้ไหมอ่ะโคนี่พูด โอ้โหออกก่อนได้ไหมแบบไม่อยากให้ตั๋วหมด เดี๋ยว collabo รอบหน้า ID นี้ไม่มีนะ ID นี้ไม่มีตั๋วเปิด collabo รอบหน้านะมิถุนายน โคนี่พูดโอ้โหเอเจนต์แดงหมดเลยไม่ใช่เอเจนต์แดง อินเดียแดงเจสสิก้า เฮ้ยนี่มันเงียบจริงนะ มันเงียบแบบ เงียบกริบอะ <laughs> มันกริบมากอะแม้แต่ตัวที่เป็นแบบไม่เก่งก็ไม่ออกกับตัวบินอะ ออกแบบเบลล่าบินก็ได้อะตัว เมอร์รี่บินก็ได้อะตัวที่มันแบบไม่ได้เก่งอะให้รู้ว่าอย่างน้อยมันมีในตู้อะ นี่อุตส่าห์เลือกเวลาเปิดแบบดึกๆนั่นนะดึกมากเลยอะยังไม่ออกอีกเหรอ เราหมดไปแล้วประมาณ 90 ใบ ครึ่งหนึ่งแล้วครับ แล้วหมดไปแล้วครึ่งหนึ่ง ผลปรากฏว่า ยังไม่ออกเลย เหลืออีกครึ่งหนึ่งครับ อีก 80 กว่าใบ มา ออกทีเธอโคนที่พูด ID นี้คือที่ตัดสินใจเปิดเนี่ย เพราะว่า ID นี้มันพร้อมที่สุดแล้วนะครับ โอ้โห อัลตร้ามาเลย ID นี้มันพร้อมที่สุดแล้วสำหรับแบบการมาของบินดุ คือถ้าได้บินดุมาเนี่ย ID นี้ก็น่าจะไต่ไปถึงมัด2มัด1อะไรเงี้ยนะครับ คือมันไต่ไปได้ เพราะว่าในอำเภอเราก็มีนะครับผมเนาะ ไอตัวยมทูต9ดาว MAX เราก็มี ผู้ห้องสุดท้ายอีก2ตัวเราก็มีนะครับ ฉลามเราก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ย เราค่อนข้างพร้อมครับ กบไฮเปอร์เรามี กบ9ดาวเรามี แล้วก็เกียร์เรามีครบสูตรสำหรับตัวคนที่พูดนะครับ แต่ออกอะไรเนี่ย ในพลซามูไรมูน มันมีอยู่ในตู้จริงปะเนี่ย คนที่พูดมีจริงปะ อยู่ไหนเนี่ยคนที่พูด นี่ไงคนที่พูด 0.77% เอ๊ะ มันไม่ออกเลยเหรอ นี่คือแบบหน้ามืด เปิดกาชาแบบหน้ามืด โคนี่พูดมาเถอะ แต่บองเพชรมาเลยไม่เอาสิ โอ้โห อีกเหลืออีก66ใบแล้วอะ มันกำลังจะหมดแล้วอะ โคนี่ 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 โอ้โห หันมาเลย ไม่เอาสิ เราเหลือ60ใบแล้วครับทุกคน กำลังถดถอยลงไปเรื่อยๆ อย่าบอกนะว่านี่เป็นการเปิดกาชาที่เกลืออีกแล้ว คนอื่นออกดีอ่ะ คนอื่นออกแบบแม่มดก็ออก ตัวแบบ อะไรนะ เอลลี่อ่ะ เอลลี่ช็อกโกแลตก็ออกอ่ะ นี่ผมเปิดนี่คือจะไม่ออกสักตัวเลยเหรอ <laughs> มา เกมจะใจร้ายใจดำกับผมขนาดนั้นเลย เฮ้ย จริงดิ 50ใบครับ นี่มันคือแบบมันหมดไปแล้ว100กว่าตัว มันควรจะออกสักตัวหนึ่งอ่ะ โอ้โห แม่มด แม่มดจริงๆ แต่เป็นโคนี่ เหลืออยู่ 45 ใบครับ โอกาสของเรา กำลังถดถอยลงเรื่อยๆ ออก5ใบสุดท้ายก็ดีใจนะ <laughs> 5ใบสุดท้ายก็ได้อะ แซลลี่สเลดครับ ก็ไม่ได้เก่งอะไร โคนี่พูด โอ้โห อุตส่าห์แบบยอมเอา ID นี้มาเปิด ID นี้เนี่ย คือแบบ มันพร้อมที่สุดแล้วอะ9ดาว MAX เลยนะ เอ้ย คริสต์มาสเมอรี่ นี่นะ เป็นตัวที่เราพูดเมื่อกี้ใช่ไหมว่าอยากได้อะใช่ไหม โอ้ย มาตัวหนึ่ง 145 ใบออกตัวหนึ่ง อ่ะ ยังมันออกแล้วอะ อย่างน้อยมันออกแล้วตัวหนึ่งอะ แต่ยังไม่ใช่ตัวที่เราต้องการอะ คนนี้พูดเร็วเพื่อนมาแล้ว มูลนักวิกโยธิน โอ้นี่มันยังมีคนนะที่แบบ200ตั๋ว300ตั๋ว400ตั๋ว500ตั๋วที่ไม่ออกคนนี้พูดก็มีเหมือนกันนะครับไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่แบบกำลังนั่งเปิดอยู่ตอนนี้ เหลืออีก26ใบครับจะมีโอกาสมาอีกสักตัวไหม หรือได้ตัวเดียวแค่นี้ เกือบ200ใบได้ตัวเดียวจริงเหรอ เฮ้บ แม่มดอีกแล้วไม่เอา ตัวเดียวจริงดิ แล้วเป็นตัวที่แบบ ไม่เก่งอ่ะเป็นตัวละครที่ไม่เก่งเลยอ่ะเป็นตัวสะสมเลยตัวนั้นอ่ะสำหรับไอตัวเมอรี่อ่ะ Dead Machine Sunly ครับอีก3รอบสุดท้าย โคนี่พูดจะจุติณไอดีนี้ไหม โคนี่พูดโคนี่พูดโคนี่พูด ฮึบ โอ้โหตัวโคตรใหญ่ โอ้ยออกยากจังเลยอ่ะ โอ้โคตรยากเลยออกยากมากอิจฉาคนแบบ5ตั๋ว10ตั๋ว50ตั๋วได้เลยอ่ะเราเปิด180เลยยังไม่ออกเลยอ่ะ แล้วก็5ตัวสุดท้ายครับปรมาจารย์ดัมปี้มาแบบนี้ และแล้วตัวสุดท้ายครับจะเป็นตัวอะไร จะเฮไหม เฮ <laughs> โอ้ คนนี้พูดอ่ะหย่อนหย่อนหย่อนมาหย่อนหย่อน ไปไป หย่อนสักรอบหนึ่ง300บี้ สักทีเถอะมา นี่คือแบบยอมเอารูบี้ที่ดองเอาไว้มาเปิดแล้วนะ นี่ยอมสุดๆแล้วนะ มูลนักท่องเวหาเก่าไปไหม พเนจรโอ้โหเก่ากว่าเดิมอีก ยุคเดียวกันเลยเนี่ย พเนจรกับนักท่องเวหาเนี่ยยุคเดียวกันเลย โอ้ยลีอาไม่เอา เบน โอ้ มันมาออกตัวนี้ จบ โอ้ เฮล เกลือครับเกลือมากๆเกลือสุดๆเกลือแบบ ไม่รู้จะอธิบายยังไงเอาล็อกไว้ก่อนครับ คิดมัดเมอรี่สายพลังแร่โคตรเยอะเดินช้าโจมตีช้า ยกเลิกอมตะ damage อ๋อตัวนี้เป็นตัว damage ทะลุอมตะ damage แล้วก็ลำนำ8วิ1ตัว อีก skill หนึ่งเป็นอ๋อเป็น buff เพิ่มพลังชีวิตหลบทักษะวิ่งเร็วแล้วก็มีผลเฉพาะ unit ปิดอันนี้เป็นอะไร โจมตีครั้งสุดท้าย ก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะ มีแค่ skill ลำนำที่อาจจะ นำมาใช้ได้หรือเปล่านะครับผมเนาะเดี๋ยว เอาไว้รีวิวแล้วกันนะครับถ้าแบบ ช่วงไหนไม่มีคลิปลงเดี๋ยวเอาไว้แบบจับมารีวิวเนาะสำหรับตัวเมอรี่คริสต์มาสนะครับก็ไม่ได้มีอะไรหรอกเป็นตัวที่แบบ ลำนำจริงๆ ตัวบินมีลำนำมันมีแค่ตัวเดียวใช่ไหมก็คือตัวนี้นะครับนะ แต่ตัวน่ารักอยู่นะอะ ตัวละครน่ารักดีอะให้อภัย <laughs> ตัวละครดูแบบน่ารักดีเมอร์รี่ซุกอยู่ในต้นคริสต์มาสโอเคตัวละครน่ารักดีให้อภัยแล้วกันนะครับผมนะอ่ะก็ลากันไปสำหรับตัวเมอร์รี่ตัวนี้แล้วกันนะครับผมเนาะ180 ใบกับเมอร์รี่1ตัว ก็เกลือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับใครอยากจะเปิดก็ลองดูได้นะครับว่าเอ้ยเปิดตามดีไหมนะครับหรือจะดองต่อดีนะครับตามนี้แล้วกันนั่นเองนี่ขนาดผมเลือกเอา ID ที่มันพร้อมที่สุดที่จะปั้นนะครับมาเปิดมันก็ยังไม่ออกนะครับผมนะเดาแบบไม่ต้องเดาครับถ้าผมเอา ID ที่ไม่พร้อมมาเปิดเนี่ยผมว่าออกแน่ๆแต่ว่าผมจะไม่เปิดนั่นเองนะครับผมลองดองไว้คนละโบดีกว่า ถ้าใครเข้ามาดูกันในคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมเลยจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าสักคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับบ๊ายบาย